สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ วิธีการขยายพันธุ์ผักติ้วโดยการปักชำนะครับทุกคน ก็ก่อนอื่นก็วัสดุปลูกก็จะมีนี่ครับ มีกระถางเนาะ หรือว่าถุงดำของเรา แล้วก็มีดิน ดิน ของผมก็จะเป็นเอาเป็นดินนานะครับ ดินทรายกับ ขี้เถ้านะครับ ผสมกัน ให้มี ให้มันร่วนนิดนึงครับ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์นะครับทุกคน ผักติ้วนี่ก็จะมีสองวิธีที่การปลูกก็คือการปลูกโดยการเอาเหง้านะครับ รากแล้วก็ปักชำ ปักชำก็จะใช้กิ่งที่ ที่พอเหมาะกิ่งเล็กก็ได้กิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมก็จะเลือกเอา กิ่ง ก็จะมีสองแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตอครับ กิ่งตอนะครับ พอดีเขามันเป็นผักติ้วนี่เป็นไม้ป่าครับ เป็นพืชเป็นผักป่าที่เกิดในป่ามีรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ พอดีเขาถางป่านะครับทุกคน ก็เลยตัดตอไว้ก็เลยได้ตอมา วิธีปลูกก็คือนี่แหละครับ ถ้าปลูกโดยตอก็จะเป็นใส่กระถาง แล้วก็ใส่ดินได้เลยครับ เขาก็จะรดน้ำทุกวันนะครับ แล้วเกิดได้เลย นี่คือตอนะครับ เป็นตอ ตอผักติ้ว ก็จะใส่ดินโดยประมาณ เขาจะไม่ชอบ ไม่ชอบอันนี้ครับ ไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ถมโคนนะครับทุกคน ก็จะเอาประมาณนี้ นี่ครับ เราค่อยๆใส่นะครับ ถ้าเขาเริ่มติดก็ค่อยๆใส่ดินเข้ามาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ส่วนกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนผมก็จะใช้กิ่ง ตัดท่อนประมาณนี้ครับทุกคน เอากิ่งยาวกิ่งสั้นก็ได้นะครับ เอาทางตาขึ้นนะครับ ก็จะใส่แบบนี้ ปลูกได้เลย ก็จะรดน้ำประมาณใส่ดินแล้วก็รดน้ำครับทุกคน แบบนี้ ชำมะเหมือนกิ่งพันธุ์ทั่วไปครับ แล้วก็รดน้ำ ทุกวันนะครับ ประมาณสิบห้าวันก็จะออกออกรากครับทุกคน สิบห้าถึงยี่สิบวัน ก็จะเริ่มออกราก แบบนี้ ง่ายๆครับ ชำต้นผักติ้วนะครับทุกคน ส่วนกระถางใหญ่ผมก็จะใส่หลายกิ่งเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปปลูกให้เป็น ให้เป็นกอครับ ใส่หลายๆกิ่งเลย สักสี่ห้ากิ่งครับ จะปลูกให้เป็นกอ เราจะใส่ดินนะครับทุกคน ใส่ดินเสร็จก็รดน้ำครับ ถ้าอยากให้มีความชุ่มชื้นหน่อยเราก็ใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ปุ๋ยมะพร้าวที่เราซื้อมาครับ ผสมเข้าไปนะครับ ก็รดน้ำครับ ปุ๋ยมะพร้าวนี่ใส่ให้มันมีความชุ่มชื้นครับ เก็บ เก็บน้ำได้ดี ถ้าเป็นดินทรายแบบนี้เขาจะรดแล้วมันจะแห้งไวครับ ก็ใส่ดินทรายไปด้วย นี่ครับ แบบนี้ อืม เรียบร้อยครับ ปลูกง่ายๆครับผักติ้ว ส่วนตอเราก็ใส่แบบนี้ครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวจะพาไปไปเบิ้งไอ้ที่เราปลูกไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่คือตอนะครับทุกคน อันนี้คือผมปลูกไว้ประมาณสิบห้าวันแล้วครับ ชำไว้ประมาณสิบห้าวันก็เริ่ม เขาก็เริ่มจะออกเยอะออกแตกตาตายอดนะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับ อันนี้ผมปลูกชำไว้นะครับ ชำกับไอ้ผุยมะพร้าวครับ แล้วก็ใส่ดินนิดนึง แล้วก็รดน้ำครับทุกคน มันก็สิออกครับ ออก ออกตายอดครับ ผักติ้วนี่ชำง่ายแต่ราก แต่หากนี่คงสิบ่ทันได้ออกหลายนะครับ กำลังสิเริ่มนะครับ ผมก็จะให้มันใบหลายๆครับ อันนี้ก็สิเป็นแบบในผุยมะพร้าวก็จะแยกไปปลูกเอา ไม่ได้ ไม่ได้แยกเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผักติ้วนะครับ ผักติ้วสามารถปลูกโดยการเพาะเมล็ด ปักชำแล้วก็ชำตอครับ ชำตอก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ปักชำไว้ประมาณสามวันครับ ยัง ยังไม่ทันได้ออกครับ ในกรณีที่เราตอหลายเราก็ปลูกใส่ไว้แล้วผมจะไปปลูกเป็นกอเลยไหมครับ ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุม กุหลุมละสามสี่ต้นให้มันขึ้นน้ำกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะแยกไปปลูกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แชร์วิธีปลูกนะครับ เมื่อก่อนก็จะบ่ฮู้ว่าสามารถปลูกด้วยการปักชำได้ ก็แต่เอาแต่ต้นมาปลูก ปลูกแล้วบ่เกิดครับ ปลูกแล้วเกิดยาก ผักติ้วเป็นต้นไม้ที่มีรากน้อยนะครับ รากประมาณ บางต้นก็ราก ราก รากใหญ่รากเดียว แล้วก็รากเล็กๆ หลายๆครับ รากฝอยๆ ส่วนมากรากใหญ่มันถ้าต้นใหญ่ๆสักสี่ห้าปีขึ้นไปก็จะประมาณสามราก สี่ราก เวลาดึงมาปลูกแล้วไม่ตัดก็จะเกิดยากครับ วิธีใหม่ที่เขาเพิ่มมาคือการปักชำครับ สามารถตัดกิ่ง ตัดกิ่งมา แล้วก็มาชำได้เลย ปักใส่ดินนี่ครับ แล้วก็รดน้ำเกิดเลยครับ เกิดง่าย แล้วเอาไปปลูกย้ายปลูกติดไวครับ ผักติ้ว ลดวิธีการนะครับ ลดวิธีการ เอาไปเห็นในป่าหัวไร่ปลายนาก็จะมีครับ แต่ในช่วงนี้เขาตัดป่า เขาจะทำไร่อ้อยเราก็เลย เอากิ่งมาตอนนะครับทุกคน ตอนไว้เดี๋ยวต่อไปมันไม่มีกินครับ ตอนแล้วก็ปลูก ที่จริงต้นต้นใหญ่ก็มีครับ แต่อันนี้ก็คือแชร์วิธีการปลูกว่ามันสามารถตอนได้ ก็คือปักชำได้ ปักชำได้ พอเมล็ดได้ แล้วก็ปลูกโดยโดยเง่าก็ได้ โดยเง่านี่จะ จะช้าหน่อย แต่ติดแน่นอนครับ ช้าหน่อยคือเขาจะแตกขึ้นมาใกล้ๆเง่าครับ เป็นยอดใหญ่ขึ้นมา เพราะรากเขาจะไม่ค่อยโตละ รากเขาจะเกิดช้าครับ แต่อันเนี้ยเขาจะเกิดราก เกิดรากได้ดีปักชำครับ ก็คลิปนี้ก็พาทุกคนมา เรียนรู้เทคนิคเพิ่มในการปลูกผักติ้วครับทุกคน นี่ครับ ยอดงามๆครับ กำลังออกมา แต่รากก็คงกำลังเดินครับ ได้เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วครับ สิบกว่าวัน เกือบยี่สิบวัน ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ากี่วัน แต่ก็ประมาณสิบกว่าวันนะครับ เขาก็เริ่มแตกตาตาขึ้นมานะครับ ปักชำง่ายเหมือนต้นหม่อนเลยครับ ต้นหม่อน นี่ครับ แต่รากคงยังไม่แข็งแรงครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แชร์เทคนิคเพิ่มนะครับ วิธีการปลูก เดี๋ยวผมก็จะไปปลูกต่อครับทุกคน พอดีไม่มีขาตั้งกล้องครับ ท่านใน support ก็สามารถส่งมาให้ได้นะครับทุกคน นะครับ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปแชร์วิธีการปลูกขยายพันธุ์หน่อกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่แบบขยายพันธุ์กล้วยได้จากต้นหนึ่งได้หลายหน่อนะครับ